เอาละค่ะมาเพลงที่สองกันเลยนะคะ เราจะไปที่เพลง
พบล้างหน้าเนี่ยแพ็กเกจใหม่แต่ว่าเจ๋งเหมือน้เดิมครับ
หนูไม่รู
คือทำความสะอาดผิวได้ดีสุดๆ มี salicylic acid ที่ช่วยจัดการพวกความมันบน
โอมสีคเนสายะนะมหา
สายะ นะมะ อืม
โอมสีคเนสายะนะมหา
โอ้ยนี่รูปปั้นหน้าเวิร์กพอยต์ มาถึงก็ขอพรเทพผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลเลยนะคะ
โอมสีคเนสายะนะมหา
ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ๋อ พระแม่ลักษมี
ลูกเสียใจเหลือเกินที่ไปรักคนผิด ลูกไม่รู้ว่าเขามีคนรักอยู่แล้ว หากบุญวาสนาลูกยังพอมี ขอองค์พระแม่ลักษมีโปรดประทานความรักและความสมหวังให้ลูกด้วยเถิด โอม สารติ สารติ สารติ
เลิศ ชอบการใช้สีคู่ตรงข้ามอะ ชมพูฟ้ามันทำให้เราแบบมันสดใสอะ
ขอโทษทีโทษทีโทษทีที่ไปสีคนมีเจ้าของขอโทษทีก็จะตีตราจองเขาเป่าร้องว่าเขาโสดสิงสิง
อู้
หนูไม่รู้ว่ามีแฟนเห็นบาดแม่สุเฉียบเนียมลิง หนูไม่รู้จริงๆว่าเขามียอดหญิงคอยห่วงขอโทษทีโทษทีโทษที ที่ไปสีคนมีคู่ควงขอโทษทีที่ไปชอบพ้องห่วงถ้าไม่ทวงฉันจะแย่แน่เรา หนูไม่รู้ ว่าแฟนมี
เออ เล่นท่า
เห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา หนูไม่รู้เพราะหูเขาเขาบอกเขาชอบหนูคนเดี ยวหนูไม่รู้ว่าแฟนมี หล่อดีหนูก็เลยชอบเขา หนูไม่รู้เพราะหูเบาเขาบอกเขามีหนูคนเดียว
เอ้า ทำไมเสียงเป็นอย่างนั้นน่ะ รีบรีบรีบ เออโฮลี่ เทศกาลโฮลี่นะฮะ วู้ เลิศ อู้เปลี่ยนชุดแล้วชุดแดงอ่ะ อู้ชุดนี้สวยจัง อ๋อยีจริงก็เปลี่ยนชุด
หนูไม่รู้ว่ามีแฟนมาดแมนสุดเฉียบเนียบนิ่ง หนูไม่รู้ จริงๆว่าเขามียอดหญิงคอยห่วง ขอโทษทีโทษทีโทษที ที่เป็นสีคนมีคู่ควงขอโทษทีที่ไปชอบพ้องห่วงถ้าไม่ทวงจะแย่แน่เรา หนูไม่รู้ ว่าแฟนมี หล่อดีหนูก็เลยชอบเขา หนูไม่รู้เพราะหูเบา เขาบอกเขาชอบหนูคนเดียวหนูไม่รู้ ว่าแฟนมี หล่อดีหนูก็เลยชอบเขา หนูไม่รู้เพราะหูเบา เขาบอกเขามีหนูคนเดียว หนูไม่รู้ หนูไม่รู้หนูไม่รู้
เลิศ ล้างทิพย์สุดๆ เออ ดอกไม้ลอยขึ้นมา เลิศ เอาจริงๆปะ ชอบมาก อะไรที่เป็นอินเดียเนี่ย มันเหมือนกับอยู่ในสายเลือด นึกว่าเกิดที่พาราณสี ชอบค่ะ ชอบ ชอบทุกอย่างเลยองค์ประกอบโชว์ ชุด costume makeup มีการเปลี่ยนสองชุด การใช้สีคู่ตรงข้าม ชมพูฟ้าเพื่อทำให้โชว์เนี่ยดูหวานมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีการเปลี่ยนชุดเป็นชุดสีแดงนะคะ ทำให้เห็นถึงความแบบมีพลัง แล้วก็ทำให้เห็นถึงความดุดัน ก็หนูไม่รู้ ชอบ ชอบมาก เป็นกำลังใจให้โยธินนะคะ